ศูนย์หกสามแล้วก็สามแปดนะครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นมักเลขสามตัวเพิ่นมักแปดหกสาม
โอ
ครับก็สรุปตามนี้ในส่วนตัวเลขของเพิ่น
้ ครับผม ผมจีพอเข้าใจแล้วล่ะเพราะว่า <coughs> อาจารย์เพิ่น เมื่อคอยเข้าไปเนาะคอยสัมภาษณ์จากปากเพิ่นเพิ่นบอกว่าหลักร้อยนี่มาแปดกับเก้า
ครับเพิ่นว่าน่ะ
บัดมาบอกกับเจ้าเมื่อนี้ว่าเน้นแปดตัวเดียว
ครับเน้นแปดก็
คอยเข้าใจแล้ว
ครับ
ว่าเก้ามันหายไปใส่
ไปใส่ล่ะ
ไปอยู่กับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ไปปล่อยเก้าอันนี้ไปเด่นเก้านี่เอาตัวเด่นไปแล้วแล้วก็เหลือแต่แปด
เดี๋ยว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 เราไปเด่นเก้าตะย่ำไหนบัดนี้
ฮะ
ไปเด่นเก้าตะย่ำไหน
เอาเรามายางมานี่เด้ เรายางมาเฮี้ยนนี่เด้
เดี๋ยว ตอนไหน
เอาเรายางมาเฮี้ยนนี่เมื่อนั่นเมื่ออ่าแม่นผู้ใดเนี่ยบุอยู่เรายางมานี่แหละกันบ่เฮากับค่ายถ่ายคลิปอยู่เราเลยกลับไป
แม่น เฮาค่าถ่ายคลิปเพิ่นก็เลยย่างออกไป
เออ
มือนี้ว่ามีเก้าที่ผมสัมภาษณ์อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวนี้ยังว่าสิลงให้ เอฟ ซี เบิ่งทันที
แน่
เรียบร้อยแล้วฟันธงมาแล้ว
เปลี่ยนอีกแล้วบ่บัดนี้
เก้าบ่มี
บ่
แมน
เนี่ยคือว่าหลายแนวเจ้าเนาะอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่
<laughs>
อืม แนวนี้ตัวเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่อันเป็นน้ำนี่ดิ
ที่เด็ดเลย
ฟาดเอาค้อนแล้วฟาด
อืม
ที่เด็ดเลย
<laughs> มันหยังดิ
นะ
ใส่กุญแจล็อกไว้เรียบร้อย
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์น่ะ
แมน
งวดเมื่อนี่
เล่าไปกองสลากไปใส่กุญแจกองสลากไว้แล้ว
ไปใส่กุญแจก่อน <laughs>
<laughs>
โอ้มันโอเป็นอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแต่เนาะ
ล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนี่เราล็อกแล้ว
นี่สมแล้วสมเราได้ฉายาเจอที่ไหนฟาดเลยล่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ผม
กุญแจแล้วดิ
มืออื่นมืออื่นยังก็เสียลงคลิป เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
เออเออ โอ้ยอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ต้องคอยสัมภาษณ์นะ
ครับ
เออ
เอา บานี้หนึ่งหนึ่งมาจังได
เออเอาจะเลยจ่ะ
ผมเข้าไปพอดีมีพี่สาวคนหนึ่งเข้าไปในวัด
อืม
ก็ไปเล่าไปคุยเรื่องการเรื่องงานกับพระอาจารย์
อืม
บานี้ เล่าเว่าความฝันสู่ฟัง งวดวังหันสามแปดฝันได้
อืม
งวดนี้ เน่งเน่ง หนึ่งหนึ่ง
อื
ยังมี
ม เราฝันได้หนึ่งหนึ่งนี้
พี่สาวฝันแม่นที่ลงคลิปไปเด
มีคนมาบอกว่า
้ ฝันความฝันเด็กความฝัน
อืม
บ่เป็นมีคนได้บอกแต่ว่าแปลความฝันครับ
อืม
อ่างวดที่ผ่านมาเนี่ยฝันเห็นปลัดอำเภอ
อืม
สามคน
อืม ปลัดนี่แปดนี่เนาะน้ำปอเนาะ
รัดกับแปดเนาะ
ปลัด
คุณปอรัดเนี่ยมั้ง
ปลัดเก่าทั้งปลัดเก่าทั้งปลัดใหม่
อืม
ร่วมกันเป็นสามบ่
สามปลัด
อืม
มานะ
อืม
สามปลัด
เล่าก็ให้หาบอกคนสามปอเด้อสามปอเด้อสามแปดอย่าลืมสามปอสามแปด
ระหว่างท่านสามปอ
สามปอสามแปดแมน
สามปลัดนี่ บ่มาแต่ปลัดตื้อ
<laughs> ปลัดตื้อไปครับไอ้ยังก่อไอ้ มักแมบป่ะ <laughs> มักแมบผ้าไปเลี้ยงกล้วยแล้วปลัดตื้อ
เออ อืมแม่นอยู่
ครับ
รับซื้อไว้ก็มันแม่
<laughs> บัดนี้ งวดนี้ฝันว่าจังซี่ ฝันมีคนเอาปืนมาให้
อืม
ปืนบอกหนึ่ง ว่าปืนเก้ามมว่าซั่น เพิ่นก็เอาปืนไว้มาเบิ่งเอ้ามันบ่แม่นเก้ามมตัวนี้
อืม เออ
สิบเอ็ดมมตัวนี้ปืน
โอ้
ว่าบานนี้พอมาเบิ่งกันเอ้า แม่นอีหลีล่ะปืนสิบเอ็ดมม
อืม
หลังจากนั้น ผู้ที่เอาปืนมาให้ก็เลยเอานี่ลูกมันว่าซั่น
ในขณะที่เอาปืนมาให้ยังบ่ให้ลูก
ยังมาให้ลูกเอาลูกมาให้พร้อมเพิ่นก็เอาลูกมาหรอกมายัดใส่ปั๊บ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 เอาไปยิงล้อมึงดูว่าซั่นแล้วไปยิงปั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 ง
โอ้ อืม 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 อืม
เป็นไงล่ะออกเบิดบ่ซั่น
บ่
ออกเบิดว่าซั่น
ออกเบิด
ออกเบิดออกดีขนาดว่าซั่น
บ่
สิตีเป็นหยัง
ข่อยน่ะตีปังๆจังก่อนเลยตีเป็นแปดเลย
แปดหนึ่ง
บ่
อืม
แปดหนึ่งหนึ่ง
ผมว่าสิบเอ็ดมมนี่ก็หนึ่งหนึ่งอะล่ะ
เนาะ
เออสิบเอ็ดมมกับแปดหนึ่งหนึ่งปืนกับน้ำแปด
แม่นปืนกับน้ำแปด
แม่นบ่ล่ะ แปดหนึ่งหนึ่ง
แปดหนึ่งหนึ่ง ครับแปดหนึ่ง
อืม
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งถ้าเป็นเลขสองตัวเนาะเขาสิตีกันบ่
อืม ครับผมเอาปืนมาให้
นี่ แม่น
อย่าลืมว่าตีเราสี่พร้อมนี่
บ่บ่ตีละเอาปืนโลด
หืม เอาปืนรถบ่
ปืนกับแปดสิบเอ็ดมมครับ
ยิงออกพร้อม
แม่นยิงออกความ
เบิดแม็กพร้อม
เมิดแม็ก
โอ้ยันยันเลขเราถืออยู่เด้อบันเด้อ
ครับ
คันคันเลขเราถืออาจารย์ใครที่ถือว่าเจ้าก็ไปเว้าทั่วทีบเนาะบ่แม่นดอก
หรือ เอ้า
หืม
มันก็สิเป็นบนเป็นล่างมันก็ต้องมีตัว
บ่
สิ
มาเว้าให้ข่อยสับสนแต่บัดนี้
บ่ คือมันก็เป็นแนวทางเนาะเฮาก็ฟังไว้ครับ
บ่
งวดต้องหันอาจารย์
ตกลงเจ้าเสียไผกันแน่เดี๋ยวนี้เจ้าเสียไผกันแน่
ฮะ ไว้เสียไผผมลงทุนอาจารย์ไข่ไปเลยได้นี่
บ่แนวลงทุนอาจารย์ใครนี่มาว่าสิบเอ็ดยังมาอยู่มาแต่ไส
เอา หนึ่งหนึ่งมาเฮาก็ลงทุนอีกล่ะ
บ่
แมน
โอ้
แค่ลงกระทุน
กัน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 
เออเออ
ครับก็คือ อ่าเป็นหยังคือว่าน่าสนใจตี คือเล่าฝันหน่อย
โอ้เราฝันหน่อย
เราก็ฝันชัดเจนแล้วกะงวดที่ผ่านมากะฝันเข่าไหม
โอ้ฝันเขา
ก็เลยว่าฟังไว้ ครับ
อืม
มัก กะลงทุนบ่มักกะบ่ลงทุนก็ผ่านไปแค่นั้น
อืม
เนาะแต่ว่าถ้าเฮา
ข่อยก็จับส่วนแล้วละบาดเนาะ
เออ นี่คือที่ไปที่มาของสิบเอ็ด
อืม โอ้ยคันมันออกสิบเอ็ดคล้ายๆยัง
แล้วมีเด็ดกว่านั้นอันนี้เป็นจริงเลย
คล้าย มีเด็ดกว่านั้นอีกว่าอยู่นี่
กระเบื้องที่สร้างไว้เขาเสียมาส่งวันที่สิบเอ็ดแต่นี่เรื่องจริงเลย
มา
มาแท้ๆมาท่วมกัน
มาท่วมกันเลย มันจะคิดน้ำเลขสิบเอ็ดหลายโพดบ่เนาะ <laughs> บัดนี้เนาะมาตีใส่ปืนใหญ่อันนี้อีกซะ
บุ้ยสิแดงจึงคืนกว่านี้
ฮะ
นึ่งนึ่งนี่แดงจึงคืนเลย
แดง
แดงตัวเขาประทับตาใส่อันบินที่สร้างกระเบื้องสิบเอ็ดกย
วันที่สิบเอ็ด
ครับ <laughs> แดงจึงคืน
อ่าเปลี่ยนไปได้เปลี่ยนไปได้เนาะ เออเอาชัดเจนอยู่ดีอยู่ ฮะ
ครับ
ว่าจะไหน เอฟ ซี มันปล่อยข่อยพ่อแห้งหรอว่า เอฟ ซี อยู่ในเพจข่อย
ฟันตายแล้วไม่ตาย เลขเก้าจะกลับมาออกอีกค่ะ
เออ
อืม
เอากับเท่านั้นตัวคันสิเว้าไปหลายกว่านี้มันจริงๆมันไม่ยาวกว่านี้อยู่ดิบ่โจ
มันมันบ่จบนี่มันมียาวกว่านี้บ่
เฮาก็ต้องพ่อไว้
เอฟ ซี อยากฟังต่อว่าเบิ่งดูอันไอ้ในเพจข่อยนะ เอฟ ซี อยากฟังต่อว่าคอมเมนต์มานะครับผม
ผมไปฮอกทุ่งฝนหมดนี้มามื้อนี้
มื้อนี่โอ้โห
มื้อนี้ไปฮอกทุ่งฝนมา
นะ
บ่มีไผตอบ
เอ
เออเพิ่นเอฟ
เอฟ ซี
ซี รับมาแล้ว
เอฟซีครับผมรับเบิดแล้วบ่เนาะครับมีไผอยากอ่าฟังต่อบ่ครับ
รีบ
ว่าสถานที่ไปมาที่ไหนมีที่เด็ดกว่านั้น อ่าคนมีโชคไปฮอดตรงฝนวันต่อมื้อนี่ไปเนาะ
แม่นครับ
อืม
ไปทุ่งฝน
โอ้แสงธรรมบ่
วัดศรีดารามครับ
โอ้ฮู้จักละอืมวัดพญานาค
วัดศรีดาราม ครับวัดพญานาค
อืมวัดพญานาค ไปได้เลขบ่ที่นี่
บุ้ยได้แล้วเนาะ
ไปจุดธูปบ่บ่
บ่
หืม อาจารย์อยู่วัดเพิ่นให้
ไปส่องบ่
อ่าอาจารย์ยวดก็ให้กัน
บ่
แม่น เปิดให้มา
เพิ่นเข้าบ่งวดมื้อนึง
ได้ยินว่าสี่งวดติดแล้วเด้ล่ะตั้งแต่เขาพรรษามาบ่เคยหลุด
บ่ วัดศรีดานี่
เนี่ย
โอ
แต่ว่าเพิ่นบอกว่า
้ อย่าไปลงช่องเด้อ
บ่อยากบ่ลงช่องเพราะฉะนั้นผมก็สิบ่ลงนะบ่เว้าเนาะ
บ่ เออบ่เว้า
บ่เว้าละ
เพราะว่าข่อยพอสิเดาออกอยู่คันเจ้าเอื้ออ้างสิเพิ่นสิบ่ให้ลงช่องเลยล่ะ
ครับ
เพิ่นบ่ให้บอกว่าให้ลงหกหนึ่งแม่นบ่
ฟังอยู่
ครับ
เพิ่นเพิ่นบ่ให้ลงช่องว่าเพิ่นบอกหกหนึ่งบ่
ครับเพิ่นบ่ให้บอก
อืม
ฟัง
เดี๋ยวผู้ใดอยากเพิ่นว่าถ้าผู้ใดอยาก
ฟังอยู่จ้ายังบ่ง่วง
ผู้ใดอยากได้ก็ให้ให้เข้าไปหาเข้าไปเข้าไปหาเพิ่น
โอ้เขาเขาไปถามเอาเลย
ครับเข้าไปถามมาเลย
เอาที่สบายใจ
อืม
ครับ
อืม
อืม
แต่ว่า
อ่า
ผมไปขอกับปู่ศรีสุโธ
โอ้
ห้องเด็ก
ปู่ศรีสุโธนาคราชนี่
ครับ
เพิ่นว่าจังไดบัด
ในสี่แปด
ได้สี่แปด
ในสี่แปด มานี่ พอกลับออกมาตอนแรกย่างเข้าไปไปพ่อแม่ค้า
เจ้า อ่าอ่า อืม
ข้างซ้าย
อืม
ขายปลาไหล
อืม
ข้างขวาขายปลาดุก
อืม
ถาม
อืม
งวดที่ผ่านมามีคนมาบวงสรวงถึงเลขเป็นล้าน
อืม
งวดที่ผ่านมา
อืม
ครับถามว่างวดนี้ได้ไปยังบ่ทันได้เหรอสั่น
วันนี้เพิ่นมาไป อืม
พอหลังจากผมเข้าไปปุ๊บแม่นว่าผมได้ตัวเลขมากผมมานั่งสรุป
อืม
แม่ค้าสองคนนั้นยืนถ่า
อืม
ถ้าฟัง ยืน สะกิดกันปุ๊บมิบปุ๊บมิบมิบดูก็เลยคือกำลังโศกันอยู่เนาะ
อืมอืม
อ่าพี่สาวกับพี่สาวเราไปเรากับบ้านแกมาไหนเนาะกับว่าพี่สาว
อืม อืม
รออยู่ผมยังไปฮอด ได้เลขตัวเดียวกันเลยได้เลขตัวเดียวกันเลยมาสั่นแล้วกลัว
พูดได้ตัวเดียวกันครับยัง
มีคนที่ถูกสองแสนงวดที่ผ่านมา
อืม
เพิ่นถูกสองแสนแล้วเพิ่นกะมาทำบุญ
อืม
แล้วเพิ่นกะมาขออีก
อืม
เพิ่นลูบกล้อง
อืม
เอ้ยบ่แม่นลูบกล้องอิหยังก็ คล้องไหม
เมื่อรูปคอง
อ๋อ
ลูบคล้องที่ว่ามาลูบคล้องนะ
อืม
งวดที่ผ่านมาลูบคล้องได้ สามสอง
อืมรูปคว้างนี่
แมน
มันไปเห็นอยู่ไสเหรอยามรูปนี่
กับบ่ฮู้คือกันเพราะว่าผมก็เคยลูบคล้องอยู่แต่ว่าบ่เคยเห็นตัวเลข
ฮะ บ่แม่นยามยามยามรูปนี่มันขึ้นอยู่ไสมันไปเห็นอยู่ไสนะหมายถึงเพิ่นเห็นอยู่ไส
อ่าอันนี้คือบ่ได้คุยกับเจ้าตัวเขา
อืม
แต่ว่าคุยกับแม่ค้า
บ่
เพราะว่าคนที่ลูบคล้องงวดที่ผ่านมาที่ได้สามสองเนี่ยงวดนี้ มามาแก่
อืม
ได้สองแสนเลยมาแก่แล้วก็มาทำบุญ
อืม
แล้วเพิ่นก็มาลูบอีก
รูปอีก
ได้สี่แปดคือกัน
บ่
ครับนั่นล่ะเพราะว่าเห็นผมสรุปตัวเลขเพิ่นก็เลยได้ยินเนาะเพิ่นถาฟังเพิ่นได้ยินเพิ่นก็เลยบ่ทันไปไสเก็บป่าเก็บหยังเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไปยืนถ่ายอยู่ตรง
อืม อืม
อ่า ยืนถ่ายอยู่ตรงรถพอผมยางออกมาก็กวักมือเอิ้น
อืม ครับ
กวักมือเอิ้น ได้เลขตัวเดียวกันกับคนที่ถูกสองแสนงวดบางนึงเพิ่นลูบข้องวันนี้มันเห็นสี่แปด
อืม โอ้
พ่อซ้ำนั่นล่ะไป
อืม
ลอตเตอรี่นะขนาดหาโมงครึ่งนะหาโมงแรงนะยังพันหนี
อืม อืม
ผมก็เกิดหยังขึ้นหัว
ดึงเอาให้เรียบ
เบ้ยเสียเงินเลยแล้วบัดนี้
อืม
<laughs> ลงทุนทันทีเอา
เออแปดสี่
แปดสี่สี่แปด
ผมมาวิเคราะห์วิเคราะห์แล้วนี่แปดสี่มีโอกาสเปลี่ยนไปได้แปดสี่แปดสามมันก็สิวนอยู่นี่แหละ
ครับ
แต่ว่าหนึ่งหนึ่งนี่เนาะ ตีเป็นแปดหนึ่งซะต่อไป
กะอันนั้นก็แล้วแต่จะพิจารณากัน
เออแปดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งเนาะ
ครับ
เอาก็แล้วแต่ที่พินิจพิจารณาครับพ่อพี่น้องครับ
ครับ
อันนี้ก็ ที่นำเสนอนี่ก็คือเฮานำเสนอเป็นแนวทาง
แมนแล้วตอนแรกผมก็ว่า
เนาะ
คือหนึ่งหนึ่งนี่ตอนแรกกะกะมักอยู่ดิ
ครับ
มักอยู่คิดว่าสิลงทุนไว้จังนิดจังหน่อยอยู่ วังแรงนี่มาคุยกับเซียนชัยภูมิ
นะ
แปดหนึ่งหนึ่งอีกแล้ว
เจียนชัยภูมิก็ได้
แมน
สำหรับเจียนชัยภูมิบ่
ก็บ่ได้สัมภาษณ์คุยกับเพิ่นแล้วก็จดตัวเลขไว้อยู่
บ่โอ้เจียนชัยภูมิอ๋ออ๋ออ๋ออืม
อยากอยาก งวดที่แล้วเราโอ้ยถูกทั้งหมดทั้งล่าง
อืม
มือสุดท้าย ผมโทรหาหน้า คือบ่รับโทรศัพท์ผมได้ทั้งบนทั้งล่างมาสั่น
แน่
เราโทรมาอีหลี
บ่
เราโทรมาตอนอ่าประมาณเก้าโมง
<coughs> วาสนาเฮาบ่ถึงเพิ่นแล้วล่ะ
แมน
อืม
อ่าประมาณตอนบ่าย
อืม
บ่ายบ่ายโมงนี่ล่ะผมก็เลยโทรกลับเพิ่นบ่ได้รับสาย
อืม อืม ครับ
วาสนาเฮาสิบ่บ่ได้ตัวเลขเนาะ
เออวาสนาเฮาบ่ถึงเพิ่น
ครับ งวดนี้เพิ่นฝันฝันคือเก่าอีก
อืม อืม
ฝันเห็นรถเจ้าของนั่นล่ะ
บ่
ทะเบียน แปดสามหนึ่งหนึ่ง
อืม บอกแปดสามกับหนึ่งหนึ่งข้างบนแปดสามข้างล่างหนึ่งหนึ่งแล้วว่าสันเต้นโห่เลยเหรอนะ
อืม แปดสามหนึ่งหนึ่งทะเบียนรถเพิ่นเพิ่นว่า
อืม
มันสิออกอยู่ในนี่ล่ะ
อืม
จับเอาแล้ววะ
ครับ
โอ้ได้เลขหนึ่งหนึ่งมามือนี่ เลขนี่เท่าที่ผมสังเกตเด้อ เวลาเขาจะถูกเนี่ย มันสิได้มาโดยความบังเอิญ
เอามันก็ยังสั่นตัวเนาะ
เขาจงค่อยเอิ้นว่าโชคมันบ่
แม่น
โชคลาภมักจะได้มาด้วยความบังเอิญ
บังเอิญ
คืออย่างงวดแรกผมเข้าไปหาอาจารย์ใคร
อืม ได้ตัวเลขมาอยากซื้อเฮาก็เว้าซื่อแม่นสิได้ตัวเลขมาจังๆเฮาก็บ่อยากซื้อเด้คันวาสนาบ่มี
กับ
สี่แปดหนึ่ง
คนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหลายๆคนนี่
อืม อืม
บ่ได้ไปหาซื้อมีคนออกมาหยิบให้
อืม
เห็นบ่
แม่นมายัดเยียดให้พร้อม
ครับ คือยังมื้อเช้านี่อ่ะงวดที่ผมไปพ้ออาจารย์ไข่งวดแรกก็บังเอิญ
อืม ครับ
เข้าไปหาหลานชายที่ไปรอบบวช
อืม
ก็เลยได้คุยกันได้เลขสิบหกมานี่ก็ออกหกหนึ่งมันบ่
อืม อืม
ก็ตั้งแต่นั้นมาล่ะก็ติดตามอาจารย์ไข่มาตลอด
ครับผม
มื้อนี้ไปวัดอาจารย์ไข่บังเอิญไปเจอพี่สาว
อืม
ที่มาเล่าความฝันพี่สาวฝันแม่น
ครับ ครับ
ก็แปดหนึ่งหนึ่ง
อืม
บังเอิญมาแรงมาเซียนชัยภูมิโทรมาย้ำให้แปดสามหนึ่งหนึ่งคือบังคือบังเอิญจังซี่ซั่นดิ
อืม น่ะ มันบังเอิญ เนาะ
ผมผมก็ว่ามันมา
งวดนี้ล่ะข้อยคิดว่ามันคิดสรุปแล้ว
ฮะ
งวดนี้เป็นงวดที่แน่นอนที่สุดเลย
แน่นอนเลยนะ
สำหรับเจ้าสิเสียเงินหลายที่สุดเลยงวดนี้
<laughs>
เออ งวดนี้นี่สิเป็นงวดที่เจ้าเสียเงินหลายเพราะว่า อ่ามันเป็นอีหยังที่ตรงกันหลายทางนะ
อืม
ข้อยคิดว่าเจ้าสิทุ่มคักอยู่อืม
กะกำลังคิดอยู่ตอนนี้ครับว่าจะเอารถเข้าไฟแนนซ์ดีบ่
บ่
<laughs>
<laughs>
เอากับกับประมาณนี้แหละครับ
เนาะ
ครับ
เอาก็ถือว่าชัดเจนอ่ามีอีกหลายเรื่องหลายราวที่สิอยากเว้าให้พี่น้องฟังเอาเป็นมื้อหน้าเฮาค่อยทยอยเว้าสู่เพิ่นฟังเนาะ
ครับ
อันนี้แต่นี่เพิ่นก็กำลังสิหากออกแล้วตอนนี้ก็ได้
<laughs> หาลางคนรับแล้วป่านนี้
เออ
ชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ
วิน เออ
เออ
เนาะ
ครับผม
เอาจังไดก็ขอบคุณขอบคุณที่ให้กำลังใจกันมาตั้งแต่ช่วงต้นรายการ จนฮอดช่วงท้ายของรายการเนาะยังบ่ถิ่มบ่ปากันเกือบร่วมชั่วโมงนี้เฮานั่งเว้านี่
ครับ แต่ บ่บ่เกือบได้ฮอดชั่วโมงหรอมั้ง
อีกหกนาที
อ๋ออีกหกนาทีจะชั่วโมง
อ๋อ ก็ก็ก็บ่เป็นหยังก็บ่ต้องให้มันครบชั่วโมงก็ได้ล่ะเอาเอาซ้ำนี่ล่ะเนาะ
ครับผม ครับผมบ่ต้องให้ครบหกชั่วโมงดอกเอาจัก จะห้าสิบเก้านาทีกับอีกหกสิบวิก็พอดอก
เออ <laughs>
นะอ่ะจังซั่นล่ะ
ครับผม
ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับพ่อพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับตัวเลขทุกโต
ครับ
นะครับที่ทางช่องนำเสนอไปนำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับให้วิเคราะห์ดีๆชอบประจัดคัดกับพาน อ่าเอามาแบ่งปันแนวทางกันซื่อๆกับบ่ได้บอกว่าเลขตัวนี้ต้องถูกต้องผิดหรือจังไดในกรณีจังไดเฮาก็บ่ได้การันตี
ครับ
เนาะ
ครับ
ฉะนั้นแล้วก็ วิเคราะห์ดีๆก่อนสิลงทุนก็ให้โชคดีไม่ใช่สุขสุขคนนอนหลับฝันดีสู้ผู้สุขคนครับสำหรับค่ำคืนมื้อนี้ครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครัับ
คร บ